ตอนนี้ที่บ้านฝนตกไหมคะ ตอนนี้ที่กรุงเทพฝนตกนะคะ ร้องเพลงแล้วนะจ๊ะ ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้ วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันที แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอ แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหว แค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไป ทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย ฉันเลือกที่จะเก็บแทนที่จะพูดออกไป ฉันเลือกที่จะปิด ดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไป ความจริงที่ซ่อนอยู่ รู้ไหมยากเท่าไหร ที่ต้องเก็บไว้แค่คนเดียว ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน จริงๆตั้งใจว่าจะร้องขำๆ ไหนๆก็จะร้องเพลงแล้วก็ไลฟ์กับเพื่อนๆด้วยเลยแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันวันหลังเนาะ ก็อัปเดตเดี๋ยวเร็วๆนี้นะ จะทำช่อง YouTube แล้ว ก็คอนเทนต์ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยแหละนะ อยากอัพอะไรก็อัพนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึง บ๊ายบาย